สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tamahan Easy นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นสูตรใส่เห็ดหอมนะครับ สูตรนี้นี่รับประกันความอร่อยเลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยชอบให้ผมทำให้ทานประจำเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนะครับ ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์แล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็น หรืออยากจะแวะมาทักทายกันนะครับ ก็เขียนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยครับ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือ วุ้นเส้น วันนี้ผมใช้ขนาด 80 กรัมนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่แช่น้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอืดซะก่อน ต่อมาก็คือน้ำแช่เห็ดหอม วิธีการเตรียมนะครับ ก็คือเอาเห็ดหอม 2 ดอก ลงไปแช่ในน้ำร้อนนะครับ แช่ไว้ 15 นาที ก็จะได้น้ำแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเห็ดหอมเนี่ยเราก็จะมาหั่นนะครับ เป็นชิ้นแบบนี้ เพราะว่าเราจะเอาไปใส่ในกุ้งอบวุ้นเส้นด้วย ต่อมาคือขิง วันนี้ใช้เป็นขิงแก่นะครับ ก็ปอกเปลือกแล้วก็สไลด์เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ ต่อมาคือกระเทียม วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนกลีบใหญ่นะครับ ก็ทุบให้พอแตกนะครับ กลิ่นจะได้ออก วันนี้ใช้ 4 กลีบนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเบคอน ผมใช้ 2 สไลด์นะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นขนาดความยาวประมาณสัก 2 นิ้วนะครับ วิธีการเลือกเบคอนเนี่ยเลือกชิ้นที่มันมีมันเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปใช้รองก้นกระทะเนี่ยจะทำให้น้ำมันมันออกเยอะ แล้วก็วุ้นเส้นก็จะไม่ติดกระทะนะครับ ต่อมาเป็นกุ้งนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกุ้งขาวนะครับ วิธีการเตรียมก็คือเอากรรไกรตัดหนวดแล้วก็ขาออกนะครับ แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำตรงนี้ออกนะครับ ก็จะได้กุ้งหน้าตาแบบนี้ วันนี้ผมใช้ 4 ตัวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรากผักชีนะครับ ทุบให้พอแหลกนิดนึง อันนี้เป็นใบผักชีนะครับ เอาไว้ใช้โรยหน้าตอนสุดท้ายนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเม็ดพริกไทยดำบดละเอียดนะครับ ต่อมาเป็นน้ำซอสนะครับ ก็จะมี ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันงา นมข้นจืด และสุดท้าย น้ำตาลทรายครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทราบวัตถุดิบหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำน้ำซอสกันเลยครับ เริ่มจากซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะ พูนๆหน่อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ต่อมาก็เป็นน้ำมันงานะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ นมข้นจืดนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ต่อมาผมจะใส่น้ำตาลนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานนะครับ ก็ใส่ไปแค่ช้อนโต๊ะเดียวหรือว่าช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำเห็ดหอมนะครับ ลงไป 10 ช้อนโต๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลังจากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเข้ากัน โอเคครับ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ต่อมาผมจะใส่กุ้งลงไปหมักในน้ำซอสเลยนะครับ การที่เราหมักกุ้งลงไปในน้ำซอสตอนนี้นะครับ จะทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยมีรสชาตินะครับ แล้วเวลาที่เราอบเสร็จแล้วเนี่ย เนื้อกุ้งจะมีรสชาติหวานแล้วก็อร่อยนะครับ เราจะหมักกุ้งทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดทุกอย่างใส่หม้ออบกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาจัดเรียงทุกอย่างใส่หม้ออบกันนะครับ เริ่มจากเอาเบคอนรองพื้นนะครับ เวลาอบเนี่ยวุ้นเส้นจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ โอเค ต่อมาก็ขิงนะครับ เรียงกระจายกระจายไปนะครับ แล้วก็เป็นกระเทียมนะครับ ต่อมาก็คือเห็ดหอม ครับ แล้วก็รากผักชีครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นนะครับ อันนี้ผมแช่ไว้แล้วนะครับ ประมาณ 5 นาทีก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาใส่ได้เลยครับ โอเค ต่อมาผมก็จะใส่น้ำซอสลงไปนะครับ แต่ผมจะเอากุ้งออกก่อนนะครับ ผมจะยังไม่ใส่กุ้งลงไปเลย แล้วเราก็จะคนน้ำซอสนิดนึงนะครับ แล้วก็ราดลงไปเลยครับ อยากจะให้ดูปริมาณของน้ำซอสนิดนึงนะครับ น้ำซอสเนี่ยก็จะไม่เยอะมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ครึ่งหนึ่งของวุ้นเส้นนะครับ เพราะถ้าเกิดน้ำซอสเยอะเกินไปเนี่ย เวลาอบเนี่ย วุ้นเส้นจะบานนะครับ แล้วก็จะไม่อร่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราจัดใส่หม้อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ตั้งไฟแล้วก็อบกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตั้งไฟกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากเปิดแก๊ส แล้วก็ใช้ไฟกลางนะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับ เราจะอบทิ้งไว้ประมาณ 4 นาทีนะครับ แต่ระหว่างนี้เราก็จะต้องมีการคนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้วุ้นเส้นเนี่ยติดกระทะ เดี๋ยวสักประมาณ 1 นาทีเรามาดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 1 นาทีแล้วนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคนเขากันนะครับ เราคนเพื่อให้วุ้นเส้นเนี่ยนะครับ ดูดน้ำ ทั่วๆนะครับ เพื่อไม่ให้ วุ้นเส้นเนี่ย โดนซอสไม่ทั่วถึงนะครับ แล้วก็คนข้างๆเพื่อไม่ให้วุ้นเส้นติดกระทะด้วย นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดแล้วก็อบต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังใช้ไฟกลางอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันเดือดเกินไป เดี๋ยวมันจะล้นออกมาจากหม้อนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 1 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตอนนี้น่าทานมากนะครับ เราก็จะกลับเข้าอีกสักทีนึงนะครับ เพื่อให้เส้นโดนน้ำซอสทั่วๆนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นจะไม่ติดกระทะเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะใส่กุ้งลงไปวางนะครับ เพื่อ อบกุ้ง ให้สุกนะครับ โอเค แล้วก็ราดน้ำซอสลงหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะอบต่ออีกประมาณสัก 1 นาทีนะครับ เพื่อให้กุ้งสุก ครับ ตอนนี้ก็กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดดู นะครับ นะฮะ สุกกำลังดีนะครับ ทีนี้เราปิดไฟเลยครับ แล้วก็ ตกแต่งหน้าด้วย ผักชีนิดนึงครับ แล้วเราก็จะปิดฝาสักทีนะครับ อบต่ออีกประมาณสัก 10-15 วินาทีนะครับ เพื่อให้ผักชีเราเนี่ยสลดนิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กุ้งอบวุ้นเส้นสูตรใส่เห็ดหอมของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ดู เส้นวุ้นเส้นนะครับ เส้นนี่เหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็ น้ำซอสเนี่ยไม่แฉะจนเกินไปนะครับ แล้วก็ยังมีความ มันของน้ำมันอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ก็จะไม่เลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เยอะเกินไป กุ้งก็ สุกอย่างดีนะครับ นะฮะยังมีน้ำซอสอยู่ในตัวกุ้งนะครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ แล้วก็อร่อยมากๆเลย อยากให้คุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะครับ และถ้าเกิดชอบหรือมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับ ก็มาเขียนบอกเขียนคอมเมนต์กันที่ด้านล่างนะครับ และถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ แล้วก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ